生态他好，绿色 <laughs>，环保，绿色，绿色我保，绿色。 Uh, yeah. and the time สุขติยันติศีลธรรให้สุแดนสุขติสิเรนะภคาสัมปทาสีลทราให้เกิดภูคาสัมสิเรนะดิถิยันติศีลให้สุปราณิพานปัสมัสิระมิโสติทันทั้ร ในรักษาสิ่งบริสุทธิ์กราบสามวนสาวิตรรรา,รา,รา,ราสิทิ์ท่านท่านจนานสุขท่านพวกชมในการพุชชาพิสัชนายัดยมพุทธบริษัทชุมดมกันแนละสถานที่สราการเรียนอาวาสบัอพอหน้อย มาฟางทำประจำเตือนทุกท่านคุณดีดีก่อนอะไรเทดวินทับจอสองครับเขาเขียนมันสะท้อนแสงตามองไม่เห็นแต่ที่รู้รู้ก็คือคุณจอสั้นมีทั้ามร,รู้สึกรายการนี้ใช้วิธีกรอนเริงม,มากหายหน้านไปนานไปมาอยู่ไหนมา อยู่แถวเนี้ยครับผมเรือฉันนึกว่าเอ๊ะคุณไปไหนไปไปเมืองนอกไปไหนไม่เห็นหน้าวันนี้มาไงมากะฝนอ่ะวันนี้พอดีว่าเลือกตั้งเสร็จแล้วครับผมพอดีทางทางพี่แปะครับที่เป็นคนเป็นรายการเขาก็อยากมาโปรดิวเซอร์เปเรียกมวโปรดิวเซอร์นะครับผมตัางมาอยากจะมาอยู่แล้วครับ คนนี้รู้สึกคนไปนไหนกันหมดนะพอเดี๋แล้วคนนี้เรื่องแล้วหรอ,อ,อเรื่องแล้วพดีนะเลืเอกคนดีไหมก็าเลือกคนดีทุกคนนะ <c oughs> พอถามว่าเลือกคนดีก็เลือกคนดีทุกคนนะพอเลือกแล้วมันมาไม่ค่อยจะดีหรือเปล่าไม่แน่ใจ บ้าเมืองเราไม่รู้ว่ามันจะจบลงตรงไหนถ้าหว่าเราเรายังฝากชีวิตตัวเองไว้กับการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายของอนานคตชีวิตบ้านเมืองได้เหตุผลว่าเราไม่รู้ว่าคนที่มารับหน้านที่มาอาสาที่จะทําการแทนเราดื่ยบริหารจัดการบ้าน,มนเมืองเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนดีมีความสามารถเป็นคนที่ เห็นคุณค่าของชีวิตของประชาชนเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้องเห็นคุณค่าของแผ่นดินประเทศชาติและระทำให้พยายามที่จะสร้างมูลค่ามูลค่าโลกไม่ใช่มูลค่าเฉพา,ฉพาะตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่เราก็หวังกันย่งหวังกันไปเรื่อยๆหวังว่าจะมีโอกาสเลือกตั้งแล้วจะได้เปลี่ยนใหม่จะได้หาคนดีเข้ามาทําหน้าที่ใหม่ทําการงานแทนเราได้ใหม่อะไรก็ว่าไปก็วหวังตั้งมาช่วยชีวิตคนคนหลายคนที่นั่งอยู่นี่ก็ตั้งแต่เริ่มประชาธิปไตยใบแรกจนถึงจะวัยสุดท้ายอยู่แล้วก็หวังกันไปเรื่อยๆแต่มันก็ยังไม่จบอยู่ในคําตอบที่ว่าทําให้สังคม งดงามสิ่งแวดล้อมรุ่งเรืองเศรษฐกิจฤฤฤฤฤพออยู่พอได้พอมีพอเป็นพอกินไม่อดไม่ขวาดไม่ปืดเครื่องแล้วก็ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินใครแล้วสุดท้ายประเทศชาติสงบเย็นยังไม่ได้คำตอบนี้ได้สบายจีีก็น่า ฟังแล้วก็น่าเบื่อหน่ายคุณแล้วก็น่าเบื่อหน่ายหึกคิดแล้วก็น่าเบื่อหน่ายแต่เราก็จําเป็นต้องทําทําหน้าที่ไปเรื่อยๆแต่อยากจะบอกว่าไม่ว,ว่าใครก็ามที่ต้องไม่ลืมที่จะทําหน้าที่ของตนเพราะวิธีทําหน้าที่นะั้นเป็นวิธีแห่งการสร้างบุญอย่างหนึ่งพรจะพุทธเจ้าสอนให้ทําบุญในการทําหน้าที่ บอกเอาไว้ในบุญกิริยาวัตถุสิทธิอย่างหนึ่งในสิทธิอย่างก็คือการได้ทําททหน้าที่พ่อ,พอทําหน้าที่พ่อหัวทําหน้าที่หัวเมียทาหน้าที่เมียลูกทําหน้าที่ลูกครูบาอาจารย์ทําหน้าที่สังคมหน้าการเมืองรวมทั้งข้าราชการไร้ว่าประชาชนต่างคนต่างทําหน้าที่แต่ทุกคนถูกต้องในหน้าที่ก็เป็นความอิมออ่มบอกยิ่งใจ ความอิ่มอกอิ่มใจผ่อนใคใยสบายใจเป็นบุญอย่างหนึ่งเป็นเป็นบุญอย่างหนึ่งที่จะทําให้แก่กันและกันดยไม่ต้องไม่ต้องบริจาคไม่ต้องให้อะไรแค่ได้ทําหน้าที่ของตนแลในที่สุดพระเจ้เทียนชีก็ได้ทําหน้าที่ให้ตรงและถูกต้องก็ฝากาไว้อย่างนี้แล้วกันสำหรับนักเลือกตั้งทั้งหลายก็ รวมทั้งผู้อาสาเข้ามาและผู้ที่จะไปเลือกเขาเข้ามาก็าให้ต่างคนต่างทําหน้าที่ดูคนที่เขารับผิดชอบและสังเกตในหน้าที่แต่ก็เลือกไปแล้วที่ทำยังไงได้ก็ได้แต่มามองว่าเราก็ทําหน้าที่ในส่วนของเราให้ดีที่สุดให้ได้มากที่สุดให้ได้คุ้มที่สุดให้ได้รอบครอบที่สุดให้ได้ประโยชน์สูงสุดก็แล้วกันนด้ประมาณมีอะไรมาคุยอีกสักนี่เยอะไหมครับ <Yeah>. Wow. ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีนะครับผมทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการปุญชาวิสัชนาถามมาตอบให้โดยหลวงปู่ท่านกสระรน,สรน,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 นะครับผมผมก็จอรนสันที่วิรุณารัตนวัฒน์ครับรับหน้าที่ดําเนินรายการในวันนี้ครับก็สําหรับคําถามนะ,ะก็สามารถทยอยๆส่งเข้ามาได้ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีปัญหาอ่ยังติดขัดในชีวิตอยู่แล้วยังแก้ไม่ได้ก็เรียนถามมาทางหลวงปู่ได้เลยนะครับผม ขอเรื่มคำถามแรกนะครับคุณชาครับวีเสดชนาถ้าจะสร้างพระซัมปองสูงสองเมตรนะครับจำนวนสามองค์ด้วยกันอยากจะมาถวายไว้ที่วัดอ้อน้อยจะได้ไหมครับเดี๋ยวนี้วัดอ้อน้อยเป็นอะไรก็ไม่รล้ใครๆก็อยากเอาไอ้นู่มนมาให้เอาอยากไอ้นี่มาให้พระก็อยากเอามาให้หมาก็อยากเอามาให้หมูก็เอามาให้ทั้งเต็มวัดไปหมด ไม่เห็นอเอาลูกสาวมาให้มันเลยก็ไม่เป็นไรอยากเอามาถวายก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ไม่ได้ทำดีดีอนุโมทนาเจ้าปุชาครับรนิสันาอยากทราบว่า,าตาเป็นต้อนเนื้อถ้าไม่รักษาด้วยวิธีลอกต้อนเนื้อออกจะมีวิธีอื่นบ้างไหมครับปัจจุบันมีรู้สึกเครืองตาทุากวันเมื่อเวลาโดนลมหรือว่าใช้ใส่ตามากๆ คนไทยเราเรียนจะรักษาหน้ามากกว่ารักษาตีนกับตาสังเกตดูว่าเราลงทุนกับเรื่องหน้าเนี่ยมากมาโมดาลแต่ระหว่างตีนกับตาเนี่ยไม่ค่อยสนใจทั้งๆท,ที่ตีนกับตาเนี่ยมันทาประโยชน์ให้กับชีวิตมากกว่าหน้าด้วยซ้ำแต่เราลงทุนกับหน้าเนี่ยโอ้โหแพงแสนแพงทุ่มเทเงินทองแต่ตาเนี่ยเราไม่ค่อยสนใจบางทีเราจะสังเกตคนขับมอเตอร์ไซค์่แว่นเวิร์ก็ไม่ใส่ตัว ผงแมลงอะไรเข้าพาเปิงตามองไปเรื่อยเอ็นคนไทยก็จะเป็นโรคตานี่เยอะมากเพราะไม่ไม่ค่อยระมั่นเอวันโรคกกตาว่างๆตอหาอยากฝากว่าวิธีการโรคและแก้โรคพวกนี้เนี่ยโรคตาเนี่ยอย่างทําอย่างที่คุณกาลังทำงในิ้ใส่ยแว่นส่ยแว่นให้มันได้ป้องกันแสงป้องกันฝุ่นป้องกันลมที่มันมากระทบกับเยื่อตาที่มันบอบบาง ได้มากที่สุดให้ได้มากที่สุดก็จะทําให้ยืดอายุการใช้รูปตาสายตาไปได้ยาวพอสมควรแล้วโรคที่เป็นเนี่ยให้หมอพระรักษาเสเอเพราะว่าโรคตอ้อเนื้อเนี่ยมันจําเป็นจะต้องมนรับการเดี๋ยวนี้เขาวิ่งวิธียิงเลเซอร์ใช่ไหมฉายแสงยิงเลเซอร์ที่มันไม่กระทบต่อประสาทตาแล้วก็ทําได้ง่ายแล้วใช้เวลาเร็วไม่ไม่เจ็บปวดไม่ ไม่ทร,รมานบ้างก็ไปทําไปรักษาเดี๋ยวจะมาถามว่าหาสมุนไพรโรคต่อทั้งหลายเนี่ยสมุนไพรอะไรก็กยังยังพัฒนามไม่ได้ถึงขั้นนั้นอย่างดีก็แค่บํารุงประสาทตาให้มันแข็งแรงให้มันเจ่มใส่สมัยก่อนไี่อยู่ป่าก็เคยแนะนําให้ให้พวกกะเหรี่ยงที่เขาเป็นโรคต้อเน,นื้อให้ใช้น้ํามันมนที่หุง แต่มันจะแสบแล้วทรมานแต่ขึ้นชา้าขึ้นมามันก็จะออกเป็นฟว้าๆเป็นขี้ตากลัดออกมาแต่วิธีก็คือต้องใช้อน้ำไอ้ไม้จิ้มฟันสะอาดๆจุ่มลงไปในน้ำมันหมุน,มนที่ถุงผูแล้วถ้าหยดลงไปข้างนั้นก็หยดแต่มันจะแสบมากแต่ชา้าขึ้นมาก็จะสว่างขี้ตามันมันจะมันจะไปกัดเอาไอ,าอ,อา้ส่วนที่มันเป็นต้อเป็นอะไรเนี่ยออก ตาก็จะสวาส่างใสพวกกระเหลี่ยงเขาชอบสมัยก่อนนี่แนะนำเขาใช้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้อยากแนะนำเพราะเราเคยใช้แล้วเราก็รู้สึกว่าทรมานแสบมันแสบแต่พอหลังจากนั้นแล้วมันก็จะหายแล้วก็จะนี่งจัดต้นแล้ว,ลวก็หายาบำรุงประสาทตาจบปุชชาครับวิสศชนาะปรามัฏปารมี แปลว่าเข้าถึงความหลุดพ้นหรือว่าจะไม่เกิดแล้วใช่หรือไม่ครับเสียงคุณมันมันจะใกล้ใหม่เกินไปหรือว่าไอ้โคมันเยอะฮะอะไรนะปรามัตถปารมีครับวัชระบารมิตาฮะบรามบรมัตถบารมัตถารมัตาบารมีคือบารมีเนี่ยมันมีอยู่สามอย่าง หนึ่งก็คือสามัญบาร,รมีหรือบารมีที่ทั่วๆไปอย่างตัวอย่างเช่นยกให้ฟังว่าเราบริจาคเงินบริจาคทรัพย์เนี่ยเขาเรียกว่าสามัญบาร,รมีพอมาถึงคราวที่เราจําเป็นจะต้องบริจาคอวัยวะอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเราเยอย่างนั้นเขาเรียกว่าอุปป,ปาตบาร,รมีแต่เมื่อคราวที่เราจําเป็นต้องให้ชีวิตเป็นทานและเป็นอุทิศแก่สรรพสัตว์ อย่างนี้ก็เรียกว่าปรมัตาบาร,รมีนี่คือลักษณะปร,ะมร,รมัตาบารมีแต่ไม่ได้หมายที่ว่าปรมัตาบาร,รมีล้วจะไม่กลับมาเกิดอีกไม่ใช่จบพุชาครับริเศษฉัน,นเราควรหมั่นฝึกจิตภาวนาอย่างไรเพื่อที่จะคลายความยึดมั่นถึงมั่นในการยึดติดในความเป็นตัวตนของตัวเองอันจะนําไปสู่ความทุกข์ครับมัน มันมีสองกรณีกรณีหนึ่งก็คือกรณีของคนที่ขาดสติก็ต้องฝึกสติยเยอะๆเพราะว่าสติมันเป็นเครื่องทําให้เราเข้าถึงสภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริงแต่ถ้าเมาื่อใดที่เราไม่มีสติให้พยายามฝึกให้ตายสุดท้ายมันก็ได้เป็นเป็นสิ่งที่ไม่รู้จริงตามสภาพธรรมที่ปรากฏดังั้นต้องฝึกสติหลังจากฝึกสติได้สติแล้วก็พิจรารณา อันนี้จังทุกขันธนาตนาตาหรือที่มีบางสำนักเมื่อวานเมื่อวันซืนี่มีพระสำนักหนึ่งอะไรโพโพนะครับเขาพยายามที่จะมาพูดพูดพูดชวนลุงปู่ให้ไปไปที่สำนักนี้เราก็เลยถามว่าสำนักท่านสอนอะไรเขาบอกว่าสำนักเขาสอนเรื่องเรื่องความไม่มีตัวนตวน ก็คือความเป็นอนัตตาความไม่มีตัวตนไม่มีแม้กระทั่งผู้ถูกมองไม่มีแม้กระทั่งผู้ถูกมองไม่มีแม้กระทั่งผู้รู้และไม่มีแม้กระทั่งตัวรู้เราฟังฟังก็เออก็ดีจะถือว่าเป็นเป็นการมองการไม่มีที่ที่น่าจะจะถูกตรงแตพ่พอฟังไปความมาเขาก็บรรยายว่าก่อนจะเริ่มก็ต้องมีการไหว้ครู แล้วก็มีการสมาทานกรรมฐานแล้วก็มีการขอเข้ามา